เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บีน่าบรุกลิน2คนเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่า วันนี้เราจะเริ่มที่สาขานี้นะคะ เป็นสาขาแรกของ Never Say Cutz เลยนะคะ วันนี้นะคะพี่ป๊อกจะเป็นพี่เลี้ยงสอนว่าต้องทำอะไรบ้าง
มาขอถามหน่อยบุ๊กได้ตังค์ไหมคะบุ๊กทำนี้
บุ๊กก็รับโทรศัพท์ว่าสวัสดีครับ Never Say Cutz ครับ
ผมจักแมคโคร
โอเคบีน่าดึงตึงเลยครับ แล้วก็ประกบ ไปโอเคครับ แล้วดูตรงมุมอะครับ ดูด้านล่างว่ามันพับ
สวัสดีค่ะเนวเซค่ะทาวอินทาวค่ะ เจอกันตอนบ่าย 3นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค โหเก่งมากเลย อันนี้พี่อยู่ยากแล้วครับอย่างนี้ แต่รับคิวอย่างนี้
มาแล้ว EP นี้นะคะต่างๆนานานะคะ เป็น EP ของลูกล้วนๆเลยนะคะ เด็กๆเนี่ยก็คือปิดเทอมแล้วเนาะก็จะมีกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วด้วย แล้วก็มีกิจกรรมที่เพิ่งจะต้องหัดทำเราก็เลยจะเอากิจกรรมที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆ เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยแม่ก็จะมีวันที่ไปทำงาน ตอนที่ลูกๆไปโรงเรียนก็ต้องเป็นวันที่ไปตรวจสาขาของ Never Say Cutz นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจของบ้านเรานะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะให้ลูกๆเนี่ยลงไปตรวจสาขา แต่ไม่ใช่แค่ตรวจธรรมดาค่ะ จะมาเป็นพนักงานฝึกงาน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บีน่าบรุกลิน2คนเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่าติดตามค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แม่ด้วยนะคะ ติ๊ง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  ถึงแล้วนะคะที่ทำงาน วันนี้เราจะเริ่มที่สาขานี้นะคะ เป็นสาขาแรกของ Never Say Cutz เลยนะคะ พนักงาน 1 พนักงาน 2 โอเค วันนี้นะคะเรามาดูกันว่าใครจะได้ทำสาขานี้ มาเป่ายิงฉุบกัน ใครชนะจะได้เป็นคนเลือกว่าได้ทำหรือไม่ได้ทำ 1 2 3 มีน่าเลือกว่าจะทำที่นี่หรือว่าจะทำที่อีกสาขาคะ
บุ๊กทำที่นี่
บรุกทำที่นี่ โอเค ติ๊ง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  วันนี้นะคะพี่ป๊อกจะเป็นพี่เลี้ยงสอนว่าต้องทำอะไรบ้าง โอเคไหมครับเริ่มต้นด้วยการ
กวาดพื้น
กวาดพื้นก่อนกวาดผมก่อน
แล้วกัน ครับกวาดออกมาครับนั่นแหละ จับไว้ดีๆบุ๊กทำอย่างนี้บุ๊กทำอย่างนี้บุ๊กกวาดรวมอย่างนี้ นี่นะ กวาดมาอย่างนี้ก่อนแล้วบุ๊กโกย
อันนี้ผมมาขอถามหน่อยบุ๊กได้ตังค์ไหมคะบุ๊กทำนี้
400 บาทครับ
อันนี้ฝากให้ช่างนกด้วย
ได้เลยครับอันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เดินไปให้ช่างนกช่างนกอยู่โต๊ะสุดท้ายเลยครับตั้งบอกช่างนกครับลูกค้าฝากทิปแล้วลูกค้าโทรมา บุ๊กไปรับโทรศัพท์ว่าสวัสดีครับ Never Say Cutz ครับ
ผมยัดแมคโคร อยากโดนช้อนแกง
สวัสดีครับ Never Say Cutz ครับลูกค้าจะจองคิวกับช่างคนไหนครับแล้วก็2 ทุ่ม
ร้านปิดกี่โมง
ร้านปิดรับคิวสุดท้ายที่2 ทุ่ม เร็วลูกค้าโทรมาแล้วไหนลองรับนะรับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Never Say Cutz ครับ
ลูกค้าว่าไง ฮัลโหลสวัสดีครับ ใช่ครับ
400 บาทครับ
เดี๋ยวขอเป็นสแกนจ่ายครับ
สแกนจ่ายด้วยเนี่ย จะให้ลูกค้าสแกนเดี๋ยวพี่กดอันนี้รอให้ลูกค้าสแกนตรงนี้
ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
400 บาท
Yes, sir.
เรามาดูก่อนลูกค้าให้แบงค์อะไร
Please.
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ อ๋ออันนี้แบงค์500 thank you ด้วย
Thank you.
Thank you very much.
thank you สวัสดีครับ
Thank you very much.
รับ
สวัสดีครับ Never Say Cutz ครับ ตัดกับช่างคนไหนครับ ช่างแจ็ค ตอน 5:30ครับ
รอลูกค้าให้เบอร์ลูกค้าให้เบอร์เอาถือมือนี้ถือมือนี้ถือ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ พับผ้าอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้ พับแบบนี้ตามแล้วก็อันนี้พับเล็กนี้เราไว้ตรงนี้นะ พับสีดำก่อน พับสีดำให้หมดก่อน บุ๊กมาเร็ว ให้ลูกค้าสแกนครับ
แค่นั้น
ถูกครับ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณลูกค้าด้วยเร็ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ โอเคอันนี้ก็ให้200ครับ
200 บาท
วันนี้ค่าจ้างได้เท่านี้ครับพี่ป๊อกแบ่งให้200 บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับทำงานวันนี้บุ๊ก
สนุก
สนุกได้ตังค์มาเท่าไหร่ครับ
200เอา200 บาทไปกินข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่จานหนึ่งนะครับ สั่งเป๊ปซี่ด้วยนะครับ แม่ไม่มาครับ
พี่ตั้มฝากน้องด้วยนะ
ได้เลยครับผม
มีอะไรก็สอนเลยนะคะ
ได้ครับเอาเดี๋ยวกวาดฝากผมนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตามที่มานะครับ โอเคบีน่าดึงตึงเลยครับแล้วก็ประกบ ไปโอเคครับแล้วดูตรงมุมอะครับดูด้านล่างว่ามันพับโอเคแล้วก็ประกบอีกทีครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วสำหรับผืนสีดำนะครับอันนี้แล้วเราก็วางไว้ นี่ครับโอเค ทีนี้เหมือนเดิมเลยผืนต่อไปก็ทำเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวบีน่าพับไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มมาใหม่นะฮะ อันนี้คือโทรศัพท์ร้านของเรา2เครื่องเวลาโทรศัพท์มาบีน่าก็แค่รับสายแล้วก็บอกว่า neversaycutz ทาวินทาวสวัสดีค่ะมีช่างประจำไหมคะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะบอกเองว่าเขาอยากจะจองกับตัดกับคนไหนก็ถามว่าลูกค้าสะดวกเวลาไหนคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกเวลาเรามาเราก็มาเช็คดูว่าเวลาที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมันว่างไหมถ้าว่างเราก็ book ให้ลูกค้าเลยแค่นี้ก็คือจบ รับผมกดรับตรงนี้ ปุ๊บ
สวัสดีค่ะเนวเซ
ทวินทาว
คัททอยทาวค่ะ
ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ ลูกค้าสะดวกกี่โมงฮะ กดตรงนี้ทีหนึ่งครับ แล้วก็พูดได้เลย
สวัสดีค่ะ เนวเซคัททาวินทาวค่ะ อยู่ค่ะ
กี่โมงดีคะ
บ่าย 3นะคะ
หรือช่างอะไรเอ่ย ช่างตุ๊กโอเค ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ขอเบอร์คุณเอหน่อย
ขอเบอร์คุณเอก่อนได้ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
6592 ใช่ไหมคะ เจอกันตอนบ่าย 3นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค แล้วก็กดตรงนี้2ครั้งครับโอเคครับโหเก่งมากเลยอันนี้พี่อยู่ยากแล้วครับอย่างนี้ แต่รับคิวอย่างนี้ครับผม500 บาทครับลูกค้า โอนนะครับผมเดี๋ยวปีหน้าจะเมาส์ปีหน้าคลิกตรงนี้ครับมาแต่ง นี่ครับคลิกตรงนี้ทีหนึ่งปึ๊บโอเคแล้วก็มาคลิกตรงนี้ทีหนึ่ง ปึ๊บใส่คลิกกองแก้ว คลิกทีหนึ่ง แล้วก็มาตกลง โอเคแล้วเอา
ให้ลูกค้าสแกน
โอเคค่ะ
ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม500 บาทครับ
500 บาทค่ะ
โอเครับมาปึ๊บทอน500ครับแบงค์500ครับ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับโอเคตรงนี้ผ่าน
ค่ะ500 บาท
ขอบคุณมากครับพี่ตาลครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ตาล
พี่เอลงมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคครับวันนี้ก็เสร็จงานแล้วเรียบร้อยขอบคุณน้องบีน่ามากเลยนะครับที่มาช่วยพี่นะเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ค่าแรงให้ค่าเหนื่อย200ไปกินขนมนะครับผมอย่าบอกคุณแม่นะ <laughs> นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณบีน่าด้วยครับผมขอบคุณครับ
ได้200จากทำงานนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมหลายอย่างมาก มีทั้งแบบกีฬาดนตรีแล้วก็เรียนนู่นนี่นั่น ซึ่งก็เป็นอาชีพแม่แหละค่ะที่จะต้องคอยพาเขาไปทำนู่นทำนี่นะคะสองคนนี้ก็จะเป็นเด็กกิจกรรม ซึ่งเราก็มีความเชื่อว่าการที่เด็กแบบเล่นกิจกรรมเยอะๆ บางทีวันหนึ่งมันก็เหมือนเป็นการให้เขาได้ค้นหาตัวเองเนาะว่าตัวเองชอบอะไรในที่สุด เหนื่อยไหมครับ เหงื่อซกเลยพี่บี ไงคะโอ้โหหัวเปียกเลย <laughs> เต็มที่เลยครับ Let's go อย่าอู้นาน อือหือ โอเคครับ have fun เรียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทำเป็นประจำนะคะ เหงื่อแตกพลั่กๆ ตอนนี้พุกลินพอขึ้นสายแดงแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ
ยากมาก
มันยากยังไงบ้าง ถ้ามันยากขึ้นหรือว่าถ้า
แล้วก็เราก็ทำโชว์ด้วย
อะไรคะบุ๊กพูดว่าอะไร
อ้วนแล้ว
ไหนดูพุงสิ
ไม่มีซิกแพคแล้ว
โอ้โหจากเทควันโดแล้วเรามาที่ไหนคะเด็กๆมาทำอะไรคะที่นี่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ปอดเทคโค train ไป train ค่ะ
train อะไรบ้างคะ
train ร่างกาย
train ร่างกายอะไรบ้าง
กล้ามเนื้อบาสเกตบอลแล้วก็วิ่งแล้วก็ปีนบันได
โอเคค่ะอ่ะไปดูสิ เอาละคิวบีน่าบลู๊คลินแล้ว let's go เฮ้ยเข้าไปสิ เสร็จแล้วทุกคนกิจกรรมนี้เด็กๆเหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าเหงื่อเยอะมากนะคะออกกำลังกายสุดๆไปเลย
เปียกมาก
<laughs> เป็นหน้าที่แม่แล้วนะคะที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้แม่มั่นใจมากๆเพราะว่าแม่มีตัวช่วยนะคะตอนนี้เสื้อผ้าทั้งสองคนเนี่ยต้องการการซักแล้วค่ะไปค่ะ จับให้ถอดเลยเพราะว่าแม่ต้องการซักเลยตอนนี้นะคะทุกคนคือเหม็นมากแล้วก็เหงื่อเยอะมากนะคะแล้ววันนี้ค่ะนานามี2ตัวนี้นะคะจะใช้คู่กันค่ะมั่นใจสุดๆไปเลยกับตัว Hygiene Expert Wash นะคะแล้วก็ Hygiene Expert Care ค่ะเริ่มเลย ใช้คู่กันสะอาดสุดๆไปเลยอ่ะแล้วก็เอาผ้าใส่ในเครื่องซักผ้าเลยนะคะ ปึ๊บ Hygiene Expert Wash ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำที่ซักสะอาดขั้นสุดขจัดกลิ่นคราบฝังลึก Hygiene Expert Care ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษมีนวัตกรรม Scent Flip ที่เปลี่ยนกลิ่นเหม็นเป็นหอมได้ทันทีเป็นนวัตกรรมสุดล้ำที่ดักจับโมเลกุลกลิ่นเหม็นที่เจอบนผ้าระหว่างวันและก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นหอมได้ทันทีขณะสวมใส่ค่ะ Hygiene Expert Care ซักปรับใช้คู่กันหอมยาวนาน 6 สัปดาห์เรียบร้อยแล้วเสื้อผ้าเราหอมสะอาดมากนะคะท้าพิสูจน์นะคะพลังซักสะอาดหอมยาวนาน 6 สัปดาห์เลยนะคะที่ Hygiene Lover นะคะทุกคนกล้าการันตีค่ะบีน่าการันตีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
หอมไหมคะ
พร้อมค่ะ
<laughs> ใช้คู่กันนี้นะคะหอมขั้นสุดเลยทีเดียวค่ะและก็ต้องบอกว่าซักนี่นะคะก็ยังหอมหอมตั้งแต่ซักจนถึงสวมใส่เราเลยมั่นใจมากๆนะคะเราเป็นแม่ก็ต้องพร้อม support ลูกในทุกกิจกรรมนะคะจะเหงื่อมาขนาดไหนแม่พร้อม support ค่ะแล้ววันนี้นะคะต่างๆนานาก็ต้อง bye bye ก่อนแล้วนะคะขอบคุณแขกรับเชิญตัวจิ๋วแล้วก็น้องชายด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับหมามีในวันนี้และให้หมามีได้ไปถ่ายกิจกรรมให้ทุกคนได้เห็นว่าหนูทำอะไรบ้างอย่าลืมอะไรคะ
Subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าไม่กดฝันร้ายเลยนะ
ฝันร้ายตลอดเลยนะคะ ทุกคนจะต้องฝันร้ายเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับต่างๆนานา EP หน้า บ๊ายบาย อ่ะหอมเสื้อไป บุ้ม <laughs>